วัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพิธานักจากยิ้มสยามอะครับ
ยิ้มสยามอ๋อ
ใช่ที่เมื่อวานพี่โทรมาสั่งอาหารใช่ไหม
อ๋อสเต๊ะใช่ไหมว่าไงคะ
เพิ่ง เพิ่งทราบจากพี่จอย
อ๋อใช่ใช่เขาบอกเขาไปว่าแบบเออลองสั่งนะเพราะว่า
อ่า ฮะ ฮะ
อยู่ใกล้บ้านอะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าถ้าสั่งกับเพื่อนนี่ตั้งร้อยสี่สิบอะค่าส่งอะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้สิบบาทเอง
อ่าฮะ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
ก็เลยก็เลยโทรมาขอบคุณมากเลยแล้วก็
โอ้
ฮะไม่ทราบเป็นไงบ้างเอ่ยรสชาติอาหาร
ค่ะค่ะ อุ้ยชอบมากอร่อยค่ะ
ชอบไหม
ทีแรกยังนึกเอ้ยน้อยไปหรือเปล่าเรากลัวเดี๋ยวไม่พอกินอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ฮะ อืม อืม
อย่างอย่างอย่างข้าวเนี่ยเราก็ว่าเยอะนะสั่งสองชุดอะค่ะ
อืม ใช่ใช่เยอะฮะ
ก็เยอะ เออแล้วก็หมูก็ก็โอเคยังเหลือเหลือวันนี้เลยนะคะ
ฮะ ฮะ
แล้วก็แบบพี่ชายเนี่ยชอบมากเลยข้าวอบขมิ้นน่ะพี่ชายกับพี่สาวเนี่ยชอบมาก
อ๋อฮะ อ๋อเนี่ยลูกค้า ลูกค้านี่มีเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะทำเสร็จไปตะกี้เนี่ยฮะผมก็เลยเออเดี๋ยวโทรหาพี่หน่อยเพราะลูกค้าคนนี้ทานวันเว้นวันเลยข้าวกับพี่ที่ทานโอ้
เออ อ๋อค่ะ อร่อยยังนึกยังนึกแบบตายแล้วฉันสั่งบ่อยฉันจะอ้วนไหมเนี่ย
ฮะ
<laughs> เพราะว่า
<laughs> พี่พี่ก็อย่าทานเยอะเพราะว่าไอ้ตัวข้าวขมิ้นเนี่ยมันดีสุขภาพด้วยฮะ
มันก็ต้องมีอ้วน ใช่ อ่าค่ะ
ฮะเพราะว่า
คือคือคือตัวพี่ไม่ได้กินกินข้าวเยอะหรอกนะคะแต่ว่าไอ้ที่ชอบอ่ะคือคือทุกอย่างก็ดีหมดนะ
อืม ครับ อือฮึ
แต่ใจอ่ะใจที่ชอบที่สุดเลยนะก็คือโรตีกับแกงกะหรี่อ่ะ
อือฮึอ๋อใช่
แกงกะหรี่ไก่อ่ะ
หลายคนชอบ
เออคือคือมีความรู้สึกแบบ
ก็แต่พี่พี่ไม่ได้ทานแกง
โอ้แล้วกินกับอาจาดอร่อย
พี่ไม่ได้แทงทานมัสมั่นมัสมั่นก็อร่อยฮะ
ยังยังไม่ได้สั่งค่ะพอดี
มัสมั่นของเรานี่ก็จะตัวที่เด่นมากเลยเพราะว่าลูกค้ามาที่ที่ร้านนี่จะชอบฮะแต่กระบวนการพวกนี้พี่ทำง่ายหมดเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะลอง อืม
ขั้นตอนที่เรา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 ทำเพราะผมพัฒนามาตั้งสิบสองปี
อืม เออแต่อร่อยอร่อยจริงๆคือคือยังนึกในใจนะแบบวิตายละฉันลืมแกงกะหรี่ที่อื่นหมดเลยแบบ
ฮะ ฮะ ขอบคุณมากเลยครับ เนี่ยเราจะเน้นเรื่องสุขภาพเพราะว่าถ้าพี่มาดูประวัติของทางร้านเนี่ยจะได้รางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมอุตสาหกรรม
อืม อืม ค่ะ ใช่เห็นเพราะว่าพี่เข้าไป search หาดูไง
ใช่แล้วก็ยังได้รางวัลเรื่องของโกลกรีนเรื่องความปลอดภัยของอาหาร
อ่า
นะฮะแล้วก็
เออ
ตัวผมทั้งหมดเลยเนี่ยเราได้จากประสบการณ์เราเราก็มาพัฒนาตัวตัวธุรกิ
อืม พี่ก็บอกเพื่อนเพื่อนไปว่าเฮ้ยอร่อยจริงนะแล้วก็แนะเนี่ยร้านเหลินแบบคนอื่นบอกหมดเลยว่าเฮ้ยสั่งนะร้านยิ้มสยามอะไรแบบเนี้ยฮะ
จ ครับ <laughs> ขอบคุณมากที่ ใช่คือจริงๆผมทำแฟรนไชส์มาสิบสองปีแล้วล่ะครับก็อยู่สายไหมเนี่ยฮะ
เหรอ
เพียงแต่ว่า
โอ้เพิ่งเห็นนะเพิ่งรู้ค่ะ
เราจริงๆเราเรามีคนรู้จักเยอะนะพี่ถ้าพี่เข้าไปดูใน
ค่ะ
ในใน YouTube
ค่ะค่ะ
หรืออะไรพวกนี้ออกทีวีกัน
เออ
มีทุกปีฮะออกทีวีตลอด
โอ้ไว้จะเข้าไปดูเออเออ
ใช่แล้วเราพัฒนาคือจริงๆเนี่ยความต้องการผมอยากจะทำเป็นร้านอาหารที่ตอนนี้มีลูกค้าสนใจมาคุยกันอยู่ว่าเดี๋ยวจะเปิดเพราะจริงๆ
อืม อืม
คราวก่อนเคยเปิดตรงปากซอยยี่สิบหกทีหนึ่งพี่
เหรอฮะ
เออแต่ตอนนั้นเปิดเมื่อตอนปีห้าสาม แล้วพอปีห้าสี่ต้นปีก็มีออกทีวีรายการแจ๋ว
อ๋อ อื
เอ่อพี่พี่ดูใน
ม
YouTube ได้ของรายการแจ๋ว
รายการแจ๋วนี่นะคนที่ชื่อที่ผมสั้นๆน่ะชื่อดาวอ่ะเป็นญาติพี่
ใช่ อ่าฮะ อ๋อ อ๋อเหรออุ้ย
เป็นญาติพี่
พี่ถามคุณดาวเลยเขาชานสเต็กผมชอบมาก
เออ เหรอใช่
เขาบอกเห็นในรายการเขาบอกเนี่ยอยากทานทุกรายการเลยกระยัดจี้เลย เนี่ย
อืม
จะทานหมดเลยทุกรายการ รายการแจ๋วนี่ผมไปออกมาสองรอบแล้วครับ
ใช่ เหรอคะพี่ยังบอกแม่เลยนะบอกนี่เมนูเขายังไม่หมดนะมันจะมีพวกยำเราก็ยังไม่ได้สั่งคือเมื่อวานเนี้ยพี่มีเมนูอื่นด้วยไงที่แบบหลานพี่สั่งอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยต้องเอาพอสมควรไงมันไม่ใช่ทั้งล็อตอะไรแบบเนี้ย
อ่าถามคุณดาวเลย ไม่หมดฮะ ฮะ วัน อืม ฮะ คือคือสเต๊ะผมเนี่ยมีมีเยอะฮะมีหลายอย่างมันไม่ใช่มีแค่นี้แต่ผมรอแค่ว่าพอเราเปิดร้านใหญ่เนี่ยเมนูเราจะลงหมดเลย
ใช่ ใช่
ไลน์แล้วก็ไปทำที่บ้านเองเนี่ยแค่สิบสองเมนูพี่พี่จอยแกก็ปวดหัวแล้วคือจริงๆของพี่จอยแกสิบห้าเมนูแกแพ็คอาหารแกก็จะสับสนแล้วฮะ
เออใช่เนี่ยยังไม่ได้คุยกับกับเพื่อนนะนะว่าแบบเฮ้ยเธอทำยังไงเหรออะไรแบบเนี้ยนะยังไม่ว่างคุยกันไงอยากรู้เหมือนกันว่าคือเขาแบบ
อ่า อือฮึ ฮะ ง่ายง่ายง่ายมากเลย
มันยากไหมสำหรับเขาอะไรแบบนี้แต่ว่าไอ้อาอากาศนี่ชอบมากนะเพียงแต่ว่าพอพอพอพ้นอีกวันน่ะคือสีของแตงกวามันจะแบบมันจะขุ่นๆแหละต้องกินวันนั้นนะถึงจะอร่อย
ฮะนี่คือ ใช่ อือฮึ แตงกวามันจะซีดใช่ ใช่ครับ ครับเพราะว่าน้ำน้ำอาจารย์เราต้มอร่อยอ่าน้ำอาจารย์เราจะต้มอร่อยมากแล้วก็
โอ้แล้วอากาศให้เยอะเชียว อืม เออ
ก็พี่ก็คิดสูตรขึ้นมาปรับให้มันให้มันนิ่มนะฮะ
เพราะว่าถ้าถ้าซื้อทั่วไปนะให้มันนิดเดียวนะ
ฮะ
ไม่เคยพอกินเลยแล้วแบบมันจะหนืดหนืดอะแต่อันเนี้ยเขาจะแบบอุ้ยกินอร่อยอะคือชอบ
มันจะกลมกล่อมฮะมันจะกลมกล่อม
โอ้แล้วแล้วพี่ก็นึกว่าเฮ้ยจะพอเปล่าเนี่ยก็เลยสั่งมาอีกชุดหนึ่งใช่ไหมคะตัวอาจารย์
ฮะ อืม ฮะ ฮะ
ที่ไหนได้โอ้โหเต็มไปหมดเลยคือแบบว่า
<laughs>
กินกันไม่ไหวไม่ไหวนี่แบบพี่สะใภ้ขอกลับบ้านเลยสองชุด
อ๋อฮะ
ที่เป็นกล่องเล็กๆอะฮะเขาจะกลับไปกินที่บ้านเลย
ฮะ ฮะ ตอนตอนนี้ก็สาขาเริ่มเริ่มเริ่มมีตอนนี้ประมาณสักสี่สิบกว่าสาขาแล้วที่ขายเป็นออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับ
อืม เหรอคะเออถาม
วันวันนี้ก็มีลูกค้าโทรมาอืม
ถามนิดนึงนะตัวตัวตัวน้ำสเต๊ะอะฮะ
ครับ ครับ
เก็บไว้ได้กี่วันคะในตู้เย็นเนี่ย
อ๋อถ้าถ้าพี่จะเก็บนานๆพี่แช่แข็งเลยฮะ
เหรอแช่แข็งแล้วก็เอามากินเหรอแต่ถ้าอยู่ในตู้เย็นเฉยๆมันจะแบบไม่กี่วันใช่ไหม
เก็บได้เป็นเดือนเลยครับ เวลาจะกินพี่ก็อุ่นร้อน ตู้เย็นธรรมดาก็ได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมเพราะมันยังเหลืออยู่อ่า
เพราะว่าอย่างนี้พี่ คือของผมเนี่ยกะทิเราไม่ได้ใช้กะทิสดเหมือนของ
อ๋อ
นะฮะเพราะในกระบวนการผลิตอาหารเนี่ย <clears throat> กระบวนการที่มันผ่านขั้นตอนของอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะคงสภาพได้ดีกว่า
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่าถ้ากะทิสดเนี่ยพี่ลองดูสิกลางคืนเขาล้างเครื่องเนี่ยเขาล้างสะอาดไหม
อืม
บางทีถ้าพอล้างไม่สะอาดกลางคืนมีหนูมีมดมีแมลงเข้าไปตอมไปกินกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเชื้อติดเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ อ่า
แล้วแล้วคนโบราณก็ยังเข้าใจว่าให้คั้นอย่างเงี้ยอร่อยคั้นสดอย่างเงี้ยอร่อยจริงๆมันไม่ใช่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ไม่มีสิ่งแปลกปลอมแล้วทำให้ตัวคุณภาพอาหารเนี่ยมัน
อืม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  อืม
drop ลง
ใช่
แรกๆผม
เขาถึงบอกเนอะว่าแบบว่าพออาหารกะทิค้างคืนจะไม่ดีอะไรแบบเนี้ย
ไม่ดีใช่ตอนนั้นผมก็ไม่รู้หรอกตอนผมทำใหม่ๆก็ยังคุยกับแฟนว่าทำไมรสชาติมันเปลี่ยนบางครั้งมันทำไมมันเสียเร็วจังอะไรเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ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 ด้วยความเป็นกะทิ
แต่พอมาอยู่ใน ใช่พอมาอยู่ในกระทรวงอุตสาหกรรมปั๊บถึงได้เข้าใจ
ค่ะ
กระบวนการผลิตของอาหารทั้งหมดเลย
อ๋อค่ะ
เนี่ยเราก็เลยต้องเอาพวกนี้มาช่วยหมดเลยฮะแต่เราไม่มีไอ้พวกสารเคมีเราไม่ใช้เลย
เออ
ประเภทที่เอาสารเคมีมาผสมเพื่อให้อาหารมันอยู่ได้นานอะไรเงี้ยเราไม่ใช้
เหรอคะ เออ
ของเราจะใช้เรื่องเรื่องของของการแช่แข็งอะฮะ
เออแล้วถามถาม ค่ะถามอีกนิดนะคะสมมุติว่าไอ้ไอ้น้ำสเต๊ะเนี่ย
ฮะ ครับ
มันกินกับผักสลัดนี่มันจะคล้ายๆไอ้พวกสลัดแขกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ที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 ่บอก
มันคืออย่างเดียวกันเลยใช่ไหมคะ
ที่บอกพี่ไง ไม่ไม่ให้คนละอย่างแต่เรามาปรุงสูตรนะฮะ
อืม คนละอย่างอะคะ
คือคือน้ำใช่ใช่ใช่ได้ได้แต่ที่ที่ที่ผมปรุงทำผักสลัดขายลูกค้าเนี่ยเราจะมีสัดส่วนผสมระหว่างน้ำอาจาด
อืมแต่ก็กินได้ใช่ไหมคะทำเป็นแบบเหมือนสลัดแขกได้ ค่ะ อืม
เปรี้ยวหวานที่พี่พี่ชอบอันนั้นนะผสมกับน้ำจิ้มสเต๊ะเรา
อ่าค่ะค่ะ อืม
เออจะมีสัดส่วนเพราะฉะนั้นไอ้ตัวพอกินสลัดมันก็จะมีเปรี้ยวหวานเค็มอยู่ในตัวหมดเลย
อ่า
อย่างเงี้ยฮะนี่ลูกค้าทานทานทานสลัดก็มีอยู่อยู่สองสามรายเหมือนกันที่สั่งบ่อยมากตอนนั้นนะฮะทานทุกเช้าเลยก็ชอบ
อ่าอืม อืมก็ชอบโหเมื่อวานพี่สะใภ้เหลืออยู่ไงผักผักเหลืออยู่ขอเอากลับบ้านอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
<laughs> ฮะ ฮะ ฮะนั่นแหละแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยลูกค้าหลายรายฮะก็เอาไปก็บางทีก็ท่านก็เก็บไว้บางทีคลุกกับข้าวร้อนๆให้เด็กกินเด็กยังชอบเลย
อ่า จิ้มขนมปังเนาะขนมปังปิ้งอุ้ยแล้วแบบโรตีอร่อยมากอ่ะ
ใช่ใช่ใช่พวกนี้ครับ อ่าโรตีหลายคนใช่
โรตีของคุณเป็นแบบแช่แข็งหรือเปล่า
มันจะกรอบ แช่แข็งมาแล้วเราก็มาทอด
แช่แข็งหรือเปล่า เหรอคะคือหมายความว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่ทำแป้งเองอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
มาทอดเทียม ไม่ใช่ไม่ใช่กระบวนการนโยบายที่ผมทำให้อยู่เนี่ย
อื ม ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อะไรที่เราไม่สามารถทำเองได้แล้วเราเราต้องเอาซอสจากข้างนอกมาเนี่ย
ค่ะค่ะ แต่อร่อยอ่ะคือคือชอบโรตีอันนี้มากเลยเพราะว่าเคย
เราจะเลือกหามา ใช่ใช่ทุกคนเลยครับมามาทานแล้วชอบ
เคยซื้อแบบแช่แข็งใช่ไหมคะมัน
ฮะไม่อร่อย
มันก็ไม่ได้มีความแบบหนาแน่นขนาดนี้อ่ะแล้วมันแน่นแล้วมันมันยังอร่อยอ่ะมันไม่ใช่แน่นแล้วแบบมัน
ใช่ ใช่ใช่ มันนุ่มฮะ ฮะ ฮะ
เนื้อมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยที่เคยกินน่ะนะยังเอออร่อยเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ พี่ตอนผมทำใหม่ๆซื้อไม่ได้เลยเอามาใช้หลายปีแล้วไม่อร่อย
โอ้ใช่ไหม คนละเกรดเลยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ผมถึงได้บอกว่ายอมแพงหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่า
อืมอืม อืม
เขาทำแบบ handmade แบบอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ไม่ได้นั่นแล้วก็โรตีพิซซ่าเหมือนกันฮะ
อืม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 
ผมพิซซ่านี่ก็มีพิซซ่าแป้งบางก็เพิ่งได้เพิ่งได้โรงงานกว่าจะหาเจอ
ค่ะ เหรอ
อันนี้เขาก็เป็น
อืม
handmade ฮะทำแบบอุตสาหกรรมโรงงานแบบครอบครัวอย่างเงี้ยไม่ได้อุตสาหกรรมใหญ่
อืมอืมอืม อืม
แต่เขาเขาอร่อยฝีมือเขาทำแล้วอร่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะเราเราเราก็จะซื้อพวกนี้มา
ค่ะค่ะ อืมแล้วอย่างพิซซ่าสมมุติถ้าเราจะสั่งเนี่ยเราเราบอกว่าอย่าอย่าเพิ่งแบบใส่แตงกวงแตงกวา
ครับ พอได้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 พี่แจ้งได้เลยพี่แจ้งได้เลย
น้ำอะไรไปก็ได้ใช่ไหมคะไอ้อย่างมายองเนสอะไรแบบเนี้ย
ฮะฮะแจ้งได้
สมมติ เออเราเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ขอไม่เอามายองเนสอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้พี่พี่พี่เพิ่มพี่เพิ่มข้อมูลมาในใน
ได้ใช่ไหมคะ อ่าได้ได้ในแอปเนาะ
ในตัวนั้นเลย หรือไม่ถ้าพี่ไม่แน่ใจพี่ก็โทรตามมาบอกก็ได้ครับ อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะในในแอปเนี่ยบางแอปมันมันไม่มีไม่มีที่ให้ใส่ข้อมูลไงแต่บาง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 แอปเขามีเออเขาจะพิมพ์บอกได้ว่า
อืมอืมอันนี้มีอันนี้มี อ่าอันนี้มี
ชอบแค่ไหนหรือไม่เอาอะไรอะไรเงี้ยเขาจะมีบอก
อืม
ฮะ
ใช่ใช่
ฮะ
ไว้ไว้จะต้องลองสั่งอีก
อ๋อขอบคุณมากเลย
<laughs> พวกยำอะไรก็ยังไม่ได้สั่งเลยไงแบบมันยังไม่มีโอกาส
เลย เพราะว่าถาม ถามพี่จอยว่าเอ๊ะเพื่อนพี่จอยทานแล้วเป็นไงเขาบอกเออยังไม่ได้ถามกันเลยยังไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยผมเอ๊ะ
เอ้ยแต่คุยแต่ไลน์กันเมื่อวานนะ
อ๋อเพิ่งไลน์เมื่อวานใช่ไหมอ๋อโอเค
เออไลน์ไลน์กันเมื่อตอนแบบเลิกงานเสร็จไงบอกเฮ้ยอร่อยมากเลยแล้วก็แบบส่งไลน์ได้ไปให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนแบบในกลุ่มอ่ะ
อ๋อ ฮะ ฮะ
เฮ้ยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยว่าจะต้องไปกินกันนะ
ฮะ ก็ ก็นะก็ผม
confirm
ผมติดต่อพี่พี่จอยก็คือเมื่อวานตอนหลังจากที่พี่สั่งไปสักพักหนึ่ง
ค่ะค่ะ
แล้วผมก็ไลน์คุยกับพี่จอยว่าเนี่ยวันนี้ออเดอร์เข้ามาเท่านี้เท่านี้เขาบอกเฮ้ยอันนี้ของเพื่อนฉันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ใช่อุ้ยพี่นะเก้าโมงนะสั่งก่อนเลยเว้ยแบบว่า
ใช่ใช่ใช่จะทานเที่ยงต้องสั่งก่อนเดี๋ยวมันจะยุ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวแบบว่า เขาจะกินสิบเอ็ดโมงใช่ไหมแล้วก็ดูอยู่เรื่อยเลยว่าเอ้ยเขารับออเดอร์แล้วนะเขาแบบทำแล้วเอ้ยเร็วดีนะ
ฮะ อืม ฮะ ฮะ
แล้วคนมาส่งก็ใกล้บ้านเองมันก็ไม่ได้ไกลมากอะไรแบบเนี้ย
ฮะ ฮะ ฮะก็ที่บอกพี่กระบวนการจริงมันทำมันแป๊บเดียวแหละฮะเพราะว่า
อืม
เพราะว่าของคุณภาพเราดีอยู่แล้วคือเรื่องหมูกับไก่เนี่ยพี่ย่างไว้แล้วเนี่ยเราเก็บแช่เย็นแช่แข็งเก็บได้นานฮะ
อืม ค่ะ โอ
นี่ที่คือย่างแล้วนะ
้
แล้วพอเรามาอุ่นร้อนเฉยๆเนี่ยมันจะนุ่มกลับมาเหมือนเดิมหมดเลยเพราะว่า
อืม อืมใช่ใช่
วัตถุดิบไอ้ตัวหมักมันดีไงฮะตัวตัวผงหมักที่ผมคิดสูตรขึ้นมาตัวเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ฮะตัวนี้มันดีแล้วก็น้ำจิ้มสเต๊ะเหมือนกันเราก็ทำทีหนึ่งขึ้นมาเป็นเจ็ดแปดกิโลเลยฮะแล้วเราก็แช่แข็งหมดเลย
อืม อุ้ยอีกหน่อยนะคุณทำเป็นขนมปังด้วยสิฮะขนมปังปิ้ง
โอ้มีหมดฮะ พี่ผมมีหมดแล้ว
มีเปล่าในนี้ไม่เห็นมีเลย
คือ ไม่มีคือหมายถึงว่าเมนูอาหารผมมันมีหมดมีทั้งเบอร์เกอร์ก็มีเบอร์เกอร์เป็นเป็นเบอร์เกอร์สเต๊ะนะครับ
เหรอ อืม เหรอ โอ้เออเนาะไม่
อ่าแล้วก็ยังมีเมนูแปลกๆอีกหลายตัวให้เยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็เนื้อสเต๊ะก็มีมีถึงสิบห้าเนื้อ
อืม อื
อ่าไม่ใช่มีแค่หมูกับไก่จะมีเนื้อกวางเนื้อ
ม อืมอืม
นกกระจอกเทศเนื้อแพะเนื้อแกะเนื้อมีหมดเลย
โอ้ เหรอฮะ
งั้นทั้งทั้งหมดถึงได้ว่าจะไปอยู่ในในร้านสเต๊ะต้องมาที่นี่เลยครับมีทุกอย่าง
เออ
อย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืมดีก็ขอให้แบบเจริญรุ่งเรืองเลยกันเนาะ
อ๋อขอบคุณมากเลยโอ้พี่แต่ทำยากมากตัวเนี้ยมันเหนื่อยมาก
ใช่เพราะว่า ดูแล้วแบบโอเคเลยไงยังนึกนะยังนึกแบบเออป้าต้อยเขาเก่งว่ะเขาเลือกแบบแฟรนไชส์ที่โอเคเลยนะเพราะฉะนั้นอยู่ขายได้แน่นอนอะไรแบบเนี้ย
ฮะ <laughs> ฮะ ฮะผมผมก็บอกแกต้องอดทนหน่อยนะเพราะว่าขายออนไลน์เนี่ยแล้วยิ่งช่วงนี้เจอโควิดเนี่ยมันยอดขายมันไม่ได้พุ่งเหมือนเหมือนตอนที่ผมทำก่อนโควิดมา
อืม อืม อ๋อใช่
พี่รู้ไหมผมผมขายสายไหมก่อนโควิดมาเนี่ยเดือนนึงเกือบแสนแล้วนะฮะอยู่ที่บ้าน
อืม อืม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 
เนี่ยกำไรวันเดือนก็สี่ห้าหมื่นสบายสบายอยู่ที่บ้าน
อืม
อืม
อืมอืม
ผมก็เลยว่าไอ้
เออแล้วก็เพิ่งรู้ด้วยไงไม่ไม่เคยไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนนะเพิ่งจะมาสั่งไม่นานนะพวกไลน์แมนเนี่ยเพิ่งสั่งไม่นานเอง
ครับ อ๋อนี่ไงฮะใช่ใช่พี่พี่ไม่เคยดูแล้วก็ แล้วก็ทีวีเราออกเยอะมากออกแทบทุกช่องเลยฮะ
เออ เออไม่ไม่อาจจะไม่ค่อยได้ดูทีวีคือถ้าสมมติป้าต้อยเขาไม่ได้เป็นคนที่ทำอันนี้นะ
ใช่ ทำก็ไม่รู้จักอืม
พอพอป้าต้อยบอกเออยิ้มสยามแล้วเราเห็นพวกแบบแผ่นแผ่นเมนูใช่ไหมคะ
ฮะ
เราก็เลยถามป้าอันนี้แฟรนไชส์หรือเปล่าเขาบอกใช่เราก็เลยไปค้นนะไปค้นหาหาข้อมูลไงเอ๊ะยิ้มสยามสเต๊ะถอดไม้อะไรเนี่ยโอ้ยตายแล้วอะไรมีดังมานานแล้วนี่หว่าแต่ไปจนเพิ่งเคยรู้จักเลยเออ
ฮะ เยอะ แต่ก่อนแต่ก่อนก็อยู่ตามห้างพี่อยู่ที่ตั้งแต่
เหรอ
พารากอนก็เคยอยู่แล้วก็โซโก้อมรินทร์โซโก้เดอะมอลล์บางกะปิ
อืม อืม
แล้วก็เจเจมอลล์ตลาดสะพานใหม่ก็เคยอยู่ฮะตอนนี้ขายออนไลน์ดีกว่าไงพี่
เออเนาะไม่ต้องลงทุนเนาะไม่ต้องลงทุนใช่
เราไม่ต้องไปเสียค่าเช่าตอนนั้นพอเรา ผมไปเสียค่าเช่าแล้วต้องจ้างเด็กไปอยู่อีกเนี่ยพี่มาเสียสองดอกมันไม่ไหวไงฮะ
ใช่ หรือไม่ก็หาคนซื้อแฟรนไชส์ไปตามตำแหน่งต่างๆดีกว่า
ก็ก็ตอนนี้ตอนนี้ก็คือขายขายแฟรนไชส์ไปแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเปิดร้านใหญ่ใหม่อีกทีหนึ่งไงพี่
อืม โอ้แถวไหนคะร้านใหญ่เนี่ย
เอ่อที่ลูกค้ามาคุยกับผมอยู่ตอนนี้เนี่ยคือเขาจะเปิดที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
ฮะ โอ้โห
แถวนะฮะลาดพร้าวร้อยหนึ่งพระรามเก้าอะไรพวกเนี้ยฮะ
อืม
อันนั้นนั้นจะเป็นร้านใหญ่เลยแล้วก็ที่ผมพยายามคุยให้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 พี่จอยฟังว่าพี่จอยรู้อยู่แล้วว่ามาทำด้วยเนี่ยพี่จอยจะเห็นอยู่ว่าไม่มีคู่แข่งแน่
อืม ค่ะ ค่ะ
ใครจะทำหมูสะเต๊ะมาแข่งกับผมนี่ยากมาก
เออ อุ้ยแล้วแล้วเรามีความรู้สึกไงว่าไอ้การที่คุณทำแบบถอดไม้เนี่ยนะ
ใช่ไหมฮะ ครับ
มันสะดวกในการกินอย่างเช่นว่าเวลาแบบจัดงานอะใช่ไหมคะ
สะดวกสะดวก ฮะใช่
มันไม่ได้มันเลอะเทอะปากไงสเต๊ะเนี่ย
จริงๆจริงๆเนี่ยพี่
พอเวลาเราคิดเราก็มันลำบากนะในการไม้เมยเวลากินอะไรเงี้ยด้วยเนาะมันเปลืองด้วยอะ
อือฮึ คือปัญหา งานคน หาแรงงานคนมานั่งเสียบหมูเต๊ะนี่หายากมากฮะ เพราะว่าหมูสะเต๊ะมันเสียบยากพี่
เออ
พี่รู้ไหมชั่วโมงหนึ่งนี่หมูสะเต๊ะนี่หนึ่งร้อยไม้นี่ได้เสียบต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเสียบนะฮะ
เออมันเล็กเนาะ มันเล็ก อืมใช่ก็แหมนี่หมูปิ้งอ่ะเขายังมีเป็นโรงงานเลยเพราะว่า
หมูปิ้งมันเร็ว ไม่
คนมันไม่อยากมาทำเองใช่ไหม
ไม่ใช่ครับหมูปิ้งเนี่ยเสียบง่ายพี่เพราะว่าความหนาหมูปิ้งมันหนึ่งเซนไงฮะคือสิบมิล
เสียบเสิร์ฟเนี้ย อืมอืม
แต่หมูสะเต๊ะนี่มันแค่สองมิลเองครับมันบางมาก
เออ
เนี่ยมันกว่าจะจับได้กว่าจะเสียบได้มันต้องมันต้องเหมือนเหมือนพี่สอยไปสอยสอยสอยผ้าอ่า
ใช้เวลาใช่ไหมอืมอืม
พี่เหมือนสอยผ้าเลย เนี่ยกว่าจะได้ต่อหนึ่งหนึ่งร้อยไม้เนี่ยพี่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ ก็ดีแล้วไม่เปลืองไม้ดีแล้วก็
อืม ก็เลย ก็เลยปรับ
แต่แต่แต่จริงๆความรู้สึกนะแต่ก่อนเนี่ยเราจะชินกับหมูสะเต๊ะที่มันจะออกเนื้อนุ่มๆแล้วก็มีมันไงมีมันไงแต่อันเนี้ยเขาก็จะแบบเฮ้ยคลีนหน่อยประเภทแบบว่าไม่มันเยอะก็ก็ดีแล้วไงก็ดีแล้วมันจะได้ไม่อ้วน
ฮะ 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 อ่าฮะ มันอืม อืม ฮะ ฮะ จะคนละแบบ ใช่ ฮะ โอเคพี่เดี๋ยวพอดีมีออเดอร์เข้ามาขอบคุณมากเลยนะพี่ครับ
ค่ะค่ะขอให้โชคดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ